ตื่นขึ้นมาเช้าวันใหม่ ขอบคุณลมหายใจของฉันเป็นที่สุด ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความหมาย และมีความหมายกับผู้อื่นเช่นเดียวกัน ขอบคุณจิตวิญญาณของฉันที่ใช้ชีวิตในที่ที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ แห่งความมั่งคั่ง แห่งจักรวาล ขอบคุณที่ฉันได้สัมผัส ความรักและความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆวัน ขอบคุณทุกๆวันที่ฉันได้ทำในสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณที่ฉันได้มีไอเดียในทุกๆเช้า ขอบคุณที่ทำให้ฉันอยู่ในร่องน้ำแห่งความสำเร็จ อยู่ในภารกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ แห่งความเป็นมนุษยชาติที่มีความหมายต่อชีวิตและทุกสรรพสิ่งรอบตัวฉัน ขอบคุณความยิ่งใหญ่เหนือมนุษย์ ขอบคุณศักยภาพของฉันในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และอื่นๆ ฉันมีสภาวะเบิกบานสดใสตลอดทั้งวัน ฉันขอบคุณตัวเองและสำนึกรู้คุณในชีวิต ขอบคุณทุกลมหายใจของฉันในทุกๆวัน ขอบคุณการลงมือทำของฉัน มันได้พิสูจน์แล้วว่าฉันคู่ควรกับความสำเร็จอย่างมหาศาล ทรัพย์ในจักรวาลปรากฏในทุกๆวัน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อและแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ได้ดูแลฉันด้วยความรักความเมตตาในทุกๆวัน ทำให้ฉันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง มีสุขภาพดี ขอบคุณพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจให้ชีวิตของฉันเป็นประโยชน์แก่โลกมนุษย์อีกมากมาย ขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนฉันในทุกๆวัน ขอบคุณพ่อและแม่ของฉันที่รักฉันและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉัน คุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ ฉันเป็นผู้ที่มีความปรารถนาดี คุณลูกค้าที่ไว้วางใจ ในธุรกิจของฉัน ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณของฉัน ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณเพื่อนของฉัน ขอบคุณสัตว์โลกทั้งหลาย ขอบคุณทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ขอบคุณอินเทอร์เน็ต ขอบคุณโลกกว้างที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณความรักที่ฉันได้มอบให้กับผู้คน ขอบคุณตัวฉันเองที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ คุณจิตวิญญาณของฉัน เป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งที่ดีๆที่สุดมาให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉัน และขอบคุณความโชคดี ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์ ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันมาเป็นอย่างดี ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ทำให้ฉันได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณลมหายใจของฉันเป็นที่สุด ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความหมาย ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน หัวหน้าฝ่ายที่เมตตาดูแล มีน้ำใจกับฉันตลอดมา ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับอาหารที่ดีต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายของฉันมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณวันที่ฉันได้รับแต่ความโชคดี ขอบคุณลูกที่น่ารักของฉัน ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่ง ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นบุคคลตื่นรู้และสุภาพอ่อนโยน เป็นเด็กกตัญญู และขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่พูดจาไพเราะ ดูแลเอาใจใส่ฉันตลอดเวลา ขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉันให้ฉันมีแต่ความโชคดีในทุกๆวัน ขอบคุณคอมพิวเตอร์และมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่า และเป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากมาย ขอบคุณแอร์พัดลม โคมไฟของฉันที่ต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และมีช่วงเวลาในการทำงานที่มีแต่ความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณงานของฉันที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และยอดเยี่ยม ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉัน ที่ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันรักงานของฉัน เพราะงานของฉันส่งต่อความรู้ดีๆ สิ่งดีๆ และบริการดีๆ ต่อผู้คนมากมาย งานของฉันทำให้ชีวิตมนุษย์อีกหลายล้านคนโชคดีทั้งทางด้านการเงิน การงาน สัมพันธ์ สินค้าและบริการของฉันยอดเยี่ยม ผู้คนมีความสุข ความเจริญไปกับฉัน เช่นเดียวกัน ขอบคุณลูกค้าที่เป็นที่รักของฉันตลอดมา ขอบคุณเสื้อผ้าสวยงาม รองเท้าที่แสนสวยและใส่สบาย ขอบคุณหัวใจที่แข็งแรงของฉันที่มีพลังงานดุจพระเจ้า ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ฉันมีสมองอัจฉริยะพันล้าน ขอบคุณจิตวิญญาณของฉันที่ส่งต่อแต่สิ่งดีๆให้กับชีวิตผู้คนบนโลกใบนี้ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณวาจาประกาศสิทธิ์ในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อ ฉันใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุข ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันขอขอบคุณทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ